สวัสดีครับคือมวนแท้สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องทีเอลและน้องเอลที
เด็กเอ้ยเดี๋ยวสวัสดีแล้วพี่สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ โอ้ยมวนหลายคนนะ คนนะ เลยนางเฝ้าเอา
ป้ากับลุงลาเล่นน้ำทะเล
ถ่ายไงมวนนะครับ
มันจะมีคลื่นนี่ไง คลื่น
มวนบ่ค่ะไงมวนบ่ ดูน่ะดูน่ะโอ้
ป้ากับลุงล่ะเป็นนางเงือก
โอ้คุณขาใหญ่พุ่นอ่ะ
น้องเป็นเอิ่ม
เอาไว้ลูกแปงพี่เอาเอาแปงน้ำน้องไว้
คน เอามา
ขาใหญ่มวนคัก ดื้นคุณน่ะคุณน่ะ
ลาเป็นนางเงือกน้องเอล
ขับรถแมคโครในน้ำพร้อม
น้องเอลที่เป็นน้องของลุง
ขับรถแมคโครในน้ำพร้อมบอกค่ะไงบอก
น้องอลูกบอด
เจ๊เลย โอ้
นี่
คุณน่ะ เงาขา ยังไงคิดดิ
อืม
เจ๊เลย เจ๊
เจ็ด
โอ้ มาดื้อมาดื้อมาดื้อ <laughs> ยิ้มหล่อทำไงยิ้มหล่อ
เออ
สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก้มหน่อยอู้บ่ฮักไหม คุณน่ะคือสิแห้งหลายแท้ ฮึ ฮักบ่ได้ครับผู้ใดพาฮัก ฮักบ่ได้เหี้ยโนโนยิ้มหวานให้ป้ากับลุงเลย หันนะอู้คุณน่ะ ฮักจนได้เด้คุณน่ะ นี่ ยิ้มหวานให้ป้ากับลุงก็ได้ ยิ้มได้เลยยิ้มหวาน สวัสดีครับป้ากับลุงเห็นปะ ใช้แมวเมาเวลาเอาแมวเมาให้ป้ากับลุงเบิ่งดู แมวเมาป้าพาป้ากับลุงหยัง ชมโคกน้องนาตอนนี้ฝนหยุดแล้วเด้พี่น้องฝนหยุดแล้วพาไปเบิ่ง น้ำอยู่โคกน้องนาของเฮา ป้าแม่จับไปไปเอามาก เอามามากคุณนะคะไง พาขาใหญ่ยางเล่นยามมือแรง อยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวพาป้ากับลุงไปชมโคกน้องนา หลังจากที่ฝนหยุดไปได้ สี่ห้ามือแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ ต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่ ใกล้สิแห้งแล้งแล้ว ฝนมันขาดช่วงไปแล้ว ชีเบ็ดชีเบ็ดเบ็ดหนูอยู่ไหนนะนู่นไงนู่นไงเบ็ดเอลทีนี่ไง เบ๊ะเออเบ๊ะ เริ่มเว้าแล้ว เริ่มเว้าเทละคำสองคำไปยังสละ <laughs> โอ้ยสั่งเสียงหัวเลย ป้าบอกอันนี้ยังอันนี้นะ นี่ไหมเอลที เอลทีฮะ โง่ใส่โมกัดใส่ อันละบ่ดื้ออะไรโมกัดน่ะ หมดกระเบาบ่ชัด เอินเอื้อยก็เอ๊ะ บอก โได้ไปแล้ว สิไปซิดน้องใดน้อ สิไปซิดน้องใดน้อ น้องสะลายบัดนี้นะ ฮะเวลาสิไปซิดน้องใดบ่โมมาแม่เบิ่งดูไม่แม่เบิ่งดู โมบ่โอ้ยพูน่ะใส่โม มีแต่แผลมีแต่เปรี้ยว ขี้ดื้อเลยนะ ใช้ปลา
แป
ปลา ไปเปลี่ยนหลังคามาไหม เฮ็ดผมสีดำ วังทันย้อมสี พอดีบอกให้เข้าเจ้าเฮ็ดสีออกกึ่งดำดำ พัดได้สีทองมาพี่น้องเพิ่นเฮ็ดสีให้ ก็เลยไปเฮ็ดสีดำซะเลย สีดำมันยังเบิ่งเรียบร้อย ไปเฮ็ดสีทองว่างั้น บ่ได้ว่าตั้งใจเฮ็ดสีทองเด้พี่น้องไปเฮ็ดสีอัน ให้มันออกกึ่งกึ่งดำ พัดเฮ็ดออกมาพัดสีทอง ก็เลยไปเฮ็ดสีมาใหม่ นั่นนั่นนั่นขาใหญ่พุ่นนะ ขาใหญ่ไปซิดเบ็ดละขาใหญ่ยางเรียนโคกน้องนาพาปากับลุงโสมโคกน้องนาความ ลมพัดเย็นช่วยๆพุ่นนะพี่น้อง ต้นตะกบเฮาลมพัด สิม้วนขึ้นให้หยัง ป้าแม่พาหยังไปเบิ่งเกาะกลางปะ บรรยากาศยามมื้อแลงโคกน้องนาเฮาตะเวนกำลังตกดิน พอดีเป้านิพนธ์เพิ่นเฮ็ด อ่าหลังคาอยู่เพิ่น เดี๋ยวที่บ่เข้าไปลูก ย่านงอดย่านงูเด้ ปะออกมา ออกมาใช้เอลทีไปซีดเบ็ดใส่ เบ๊ะอืมเบ๊ะพูดอะ ฝนบ่ตกน้ำก็ใสโคกน้องนากะ น้ำใสเลยล่ะ แม่บ่ได้เด้อเอลทีอย่าใกล้เด้อ
แม่
ป้าเอ๋ยป้ายืนไกลๆยืนซิดไกลๆไกลบ่ได้เข้าใจบ่
อืม
อือคันเอลทีใกล้น่ะตกน้ำบ่ได้อยู่แม่ปิ้นเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ลูก หันหน้ามาพี่ หันหน้ามาแม่พี่น่ะ คันเอลทีลงน้ำน่ะตกตายเข้าใจบ่
อืม
บ่ได้อยู่แม่ปิ้นเด้อ เพอบ่ได้เลยล่ะนี่ นี่ ได้ยินเสียง พอเพิ่นตัดเหล็กบ่ นี่นี่ว่าซั่น เพอบ่ได้จักน้อยเลย ป้าบ่ น้องปิ่นนี่ระวังเป็นพิเศษเลยล่ะ เผลอบ่ได้ปล่อยบ่ได้เลย คือต้องอยู่ในสายตาตลอดเลย เพราะว่าน้องอาทีกำลังดื้อเพราะวัยส่ำนี้หยัง หยังบ่ได้ย้านหยังเด้นี่ เพิ่นเห็นนกเพิ่นก็แล่นนำจนว่านกมันไป บินไปไกลๆมันจั่งเซาเด้นี่ เคยเห็นแต่ข่าวเด็กน้อย แล่นนำเป็ดแล่นนำอันนี้นะ ก็เลยต้องได้เบิ่งดีๆเป็นพิเศษเลย ใส่โอ้สไปเดอร์แมนใส่รองเท้าสไปเดอร์แมนโว้คือเข้ากันแท้ รองเท้าเกิบเสื้อ ชุดสไปเดอร์แมนเลยบ่ ฮะ โอ้น่ะขาใหญ่อยากแต่ซีดเวทอย่างเดียว เผลอบ่ได้จักเม็ดนี่ โอ้ โหจิบ่ถึกแม่ปิ้นบ่ เออเออถึกแม่ปิ้นให้ฮือแล้ว ให้ฮือแล้วโอ้หุ่นน่ะมากอดแพงน่ะ กอดบ่โอ้ยหุ่นน่ะหุ่นน่ะ พอปะนี่มากอดแม่ คันเพิ่นเฮ็ดตีเล็กน้อยหนึ่งเฮ็ดตามดาให้เพิ่นก็แล่นมากอด ขาใหญ่ มาพี่เร็วมาย่างมานะแม่แม่จับแขน พายางไปเล่นเกาะกลางปะ พี่พี่แม่พามาพี่เร็ว ฉีดเบ็ดพี่เนาะ ต้นมะพร้าวเขาก็ได้ฝนนี่ไป แป๊กหูแป๊กตาขึ้นหลายเลยแล้วพี่น้องพุ่นนะ ต้นกล้วยคือกันใหญ่เบิดแล้วทางใต้พุ่น มันได้ฝนไป เมื่อกี้นี่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จับเด้อ แม่จับเด้อ ปลาเฮาก็หลายมื้อนั้นซีดเบ็ดขึ้นไปปิ้ง กินปิ้งปลา พาขาใหญ่มาเล่น ไปยังว่าใหญ่ ป้ากับลุงมาเสี่ยวดิว่าซั่น <laughs> แนมไปทางใดกะสะติพี่น้องพุ่นน่ะ อ้อมทางนี้กะสะ สะเบิดเลย คือน้องปิ้นนี้ ต้องมีตาหน้าตาหลัง บ่ซั้นบ่ได้เลย เผลอบ่ได้เลยนิดเดียวก็บ่ได้เลยนี่ ขาใหญ่กำลังดื้อกำลังซนไว้กำลังซน ต้องได้เบิ่งอยู่ตลอด ขาใหญ่ครับ สวัสดีครับยัง โอ้คือสิเก่งแท้ฮักอหย่างกะฮัก ฮักบ่ ฮักไหมบ่ หืมพูดน่ะ ขี้แอะอันนี้แอะบ่ แอะบ่ถึงมือบักลาแอะบ่หันนั่นสิใช้เสื้อขี้แอะ หันหน้ามาแม่ปิ้นแพงเร็ว มามาพี่มา อุ้ยอุ้ยยานดิแม่นะ ยานดิ อันนี้พาป้ากับลุงมาชมโคกหนองนา ตอนนี้น้ำลดแล้วเด้พี่น้องนะห้วยน้ำมันบ่มีฝนมันแห้ง แห้งแล้งแล้ววันนี้ เริ่มแห้งแล้งแล้วเดี๋ยวก็เข้าสู่ยามหนาวแล้ว บรรยากาศดีอยู่โคกหนองนานี่ ปันอยู่ฟังผุนเลยล่ะพี่น้องปันอยู่ประเทศลาวเลย อยู่นา คิดฮอดบรรยากาศอยู่นาแล้วเดี๋ยวเฮาสิไป เดี๋ยวสิไปยาม พาพี่น้องไปยามนาไปเบิ่งนา ไปซ่องเบิ่งนาตอนนี้ อ่า เฮาดำนาไปแล้วน้องปิ้นกับบ่ทันได้พาพี่น้องไปอัปเดต เดี๋ยวน้องทีเอลปิดเทอมวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็สิพาน้องเอลทีเมื่อบ้านประมาณสิบมื้อ เพิ่นอยากเรียนพิเศษ ก็เลยให้มาเรียนพิเศษ เพิ่นว่าสิขอเรียนพิเศษ ก็เลยพาเมื่อสิบมื้อแล้วก็สิมา เพราะว่า อยากให้น้องเอลที อยากให้น้องทีเอลเรียนพิเศษ เพราะว่าลูกอยากเรียนก็เลยสนับสนุนลูก ก็เลยสิพาไปสิบมื้อแล้วก็มา พาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่นาพร้อม พาขาใหญ่มาหาแม่เฒ่าเฮ้ยนั่นน่ะ ที่มันดีแม่จังได้ให้ฮื้อละเด้นี่ นี่นะ กอดแพงบ่ เอลที่เอลที่มาหาตุ๊กตาบ่ เอาบ่ไปบ่ บ่ไปว่าซั่น ส่ายหัวดืดๆ เอลทีเอ้ย ฟังแม่ปิ้นเว้าก่อนคันคาย เอลทีน่ะ ไปบ่ไปโรงเรียนบ่ ไปโรงเรียนอยู่กับคุณครูบ่ เอา ฟังแม่แม่บ่ไปโรงเรียนคือเอลอยู่กับคุณครูไปบ่ ไปอยู่บ่ อยู่กับคุณครูเด้อ อยู่บ่ ฮะ อยู่อยู่บ่ อยู่โอ้อยู่ ไปอีหลีบ่ ให้หาแม่ปิ้นบ่ซะ ฮะ แพงไหม ใบกำลังดีกำลังสนอู้คันคายคันคาย ปะ ปะแม่ปิ้นไปแล้วเดี๋ยวนี้ปะ เมียว เมียว แมวเมามาละมาเร็วมาเร็วมันคันคายเร็ว จะได้ขาเป็นตุ้มนี่ คำแพงไผนี่ คำแพงไผไปโรงเรียนป้าดื้อเนาะไปบ่โรงเรียนน่ะ ไปบ่ ไปเรียนอยู่ครูบ่ พูดนะซีดมือออกอย่างเดียว ปะขึ้นมือปะยานปะ เพิ่นก็สิบ่ไปใกล้ยืนอยู่ขอบขอบ หุ่นลำบึก <laughs> พูดนะทำลายกับเป็นหัวใหญ่อันนี้ <laughs> ขาใหญ่ พาไปตลาดผู้ใดก็สะอ่อน สะอ่อนขาใหญ่ สะอ่อนหุ่นเพิ่น ปะเฮาขึ้นไปซีดเทิงเฮือนปะ ไปซีดปลาเทิงเฮือนท้ายเอวปะ จะน่าเอวมาก่อนปะ เกาะกลางน้ำกระแห้งหอยน้ำ ซีดเบ็ดจังซันบ่ เอลทีมักซีดเบ็ดบ่ ซีดเบ็ดเอายัง เอาปลาบ่ แม่ หันนะ แม่
แม่
รัก
แม่
เอล ที ครับ
อะ
เพิ่นนะ เก่งมากเลย พี่
ที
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 เอล เอ๊ะ เราเอ้ยเอลนี่บริษัทเอ๊ะ เอิ้นพอนะเอิ้นสัตว์คักกับแม่ หมอ
แม่
แม่ใส่พ่อ
อืมอะ
พ่อ
อะ
พ่อหยัง พ่อนี้ พ่อนี้อืม เรียกแม่ก่อนแม่
แม่
แจ๊ะ แจ๊ะ
แจ๊ะ
มัม
มัม
แม่
แม่
ครับ
อะ
พ่อเอิ้นพ่อกันพ่อ
อะ
นี่
นี่นี่
พี่
อี
ที่
อี
เอล
อะ
มาจุบกันหนึ่ง <coughs> หนึ่ง
อืม
หนึ่ง
อืม
สอง สาม สาม
อะ
สี่
อะ
สี่ สี่ก่อนไหมล่ะสี่ สี่ อืมห้า
อะ
หก
อื
เจ็ด เจ็ดก่อน เอาไปเร็วๆโอเอนะเจ็ด เจ็ดเจ็ด
เ
เออเจ็ดแปด เอาเร็วๆป้ากับลุงดูอยู่นะแปด แปด
แปด
เก้า เก้ากัน
แม่
อือหือแพงเด้จุ๊บอันนึงดูเอาฝากช่องหน่อย เอาบ๊ายบายป้ากับลุงก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนก้มด้วย สวัสดีครับ เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แม่ปิ่นและน้อง ที แอล แอล ที นะเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บก่อนหุ่นนะ